ในโลกของรถจักรยานยนต์ขนาดเล็กที่เหมาะกับการใช้งานในเมือง Yamaha GT ได้กลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นสปอร์ตและคล่องตัว Yamaha GT ไม่ได้เป็นเพียงแค่สกูตเตอร์ธรรมดา แต่คือคู่หูสำหรับการเดินทางในชีวิตประจำวัน ที่ตอบโจทย์ทั้งความเร็วความประหยัดและสไตล์อันแตกต่าง ดีไซน์ล้ำสมัยที่สะกดทุกสายตา Yamaha GT มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูสปอร์ตและดุดัน โดดเด่นด้วยไฟหน้า LED ดีไซน์แหลมคมพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในทุกช่วงเวลา สีสันที่มีให้เลือกอย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสีแดงดำสีเทาน้ำเงิน หรือสีเหลืองสดใสต่างก็มาพร้อมกับกราฟิกที่ดูเร้าใจ สะท้อนความเป็นสกูตเตอร์สายซิ่งได้อย่างเต็มตัว สมรรถนะที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง หัวใจสำคัญของ Yamaha GT คือเครื่องยนต์แบบ Blue Core 125cc ที่มีความแรงพอสำหรับใช้งานในเมืองและนอกเมืองได้อย่างสบาย ให้ทั้งแรงบิดที่ตอบสนองรวดเร็วและการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยม ระบบระบายความร้อนด้วยอากาศที่ถูกออกแบบมาให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และยังรองรับน้ำมัน E20 อีกด้วย ระบบกันสะเทือนและโครงสร้าง Yamaha GT ใช้โช้คหน้าแบบเทเลสโกปิกและโช้คหลังเดี่ยวที่ให้ความนุ่มนวลพอดีสำหรับการขับขี่บนถนนในเมือง โครงสร้างตัวรถมีความแข็งแรงน้ำหนักเบาและบาลานซ์ได้ดีช่วยให้ควบคุมรถได้ง่าย แม้ในสภาพการจราจรที่แออัดหรือถนนคดเคี้ยว ฟังก์ชันทันสมัยตอบโจทย์ยุคดิจิทัล Yamaha GT ยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ทันสมัยหลายอย่าง เช่นหน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิทัลเต็มระบบ แสดงผลชัดเจนทั้งความเร็วระยะทางและระดับน้ำมันช่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่สามารถใส่หมวกกันน็อกแบบครึ่งใบได้ พร้อมช่องเสียบชาร์จไฟ USB สำหรับคนยุคใหม่ที่ต้องใช้งานสมาร์ทโฟนตลอดเวลา ความปลอดภัยที่ไว้ใจได้ ระบบเบรกของ Yamaha GT เป็นแบบดิสเบรกหน้าและดรัมเบรกหลัง ให้การหยุดรถที่มั่นคงและปลอดภัย ขณะที่ยางแบบ tubeless หรือยางไม่มียางในช่วยลดโอกาสการระเบิดเมื่อโดนของมีคม และยังสามารถขับขี่ต่อไปได้ในระยะสั้นๆ เมื่อลมยางรั่ว เหมาะกับใคร หากคุณเป็นนักเรียนนักศึกษาคนวัยทำงาน หรือแม้แต่คนที่กำลังมองหารถคันแรก Yamaha GT คือคำตอบที่ลงตัวด้วยราคาที่เข้าถึงได้ความประหยัดที่ชัดเจนและสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร มันเป็นรถที่ขับขี่ได้ง่ายใช้ได้ทุกวัน และยังมีภาพลักษณ์ที่ดูทันสมัยไม่ตกเทรนด์ สรุป Yamaha GT Scooter สายซิ่งที่มากกว่าความเท่ Yamaha GT ไม่ได้เป็นแค่สกูตเตอร์ธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของไลฟ์สไตล์ที่คล่องตัว มีพลังและไม่ยอมแพ้ต่อความธรรมดา ถ้าคุณกำลังมองหารถสกูตเตอร์ที่ขี่สนุก ประหยัดน้ำมันดูดี และเชื่อถือได้ Yamaha GT คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม หากคุณต้องการสคริปต์เวอร์ชันพากย์เสียง หรือเพิ่มเติมข้อมูลจำเพาะทางเทคนิค ให้ฉันช่วยต่อได้เลยนะครับ ต้องการให้รวมราคาและโปรโมชั่นในไทยด้วยไหม